ยังอยู่ในแนวเขตของปกติอยู่ครับหมู่ 4 หมู่ 5 หมู่หงเจริญ
ปลูกตอนนี้ผมปลูกทุเรียนกาแฟกล้วยแล้วก็มีมะละกอเสริม ครับผม
มีฝรั่งด้วยมีฝรั่ง
สามอย่าง มีฝรั่ง
ส่งแบบฟอร์มไปให้แล้วก็เดี๋ยวพี่
พี่ถ่ายไหมเดี๋ยวผมถ่ายให้พี่
ได้
สหไทยน้ำมันพืชได้มาสัมปทาน แล้วก็ทางสปก.คตช.ได้เข้ามา ขอคืนพื้นที่เพื่อจัดสรรให้สมาชิกคือให้สมาชิกได้แจ้งขอพื้นที่ทำกินเมื่อปี 59 แล้วก็ เฟสแรกที่เข้ามาอยู่ ก็คือ105หลังแรก แล้วก็เฟส2ก็คือ315หลังสมาชิก ได้ตกลงกันไว้ว่าการปลูกคือแต่ละแปลงจะต้องปลูกกาแฟ200ต้น ส่วนอื่นก็เป็นปลูกพืชแบบผสมผสาน คือปลูกกล้วยทุเรียน อะไรแบบผสมผสาน แล้วก็เรื่องสาธารณูปโภคตอนนี้ก็105หลังแรกมีประปามีไฟฟ้า ครบส่วน315หลัง ก็มีไฟฟ้าอยู่22หลังส่วนที่เหลือยังไม่มีส่วนเฟส2ตอนนี้ยังไม่มีทั้งระบบไฟฟ้าระบบประปาชาวบ้านมีความต้องการ สนับสนุน พลังงานแสงอาทิตย์ก็เพราะยังไม่ทราบว่าไฟฟ้าจะเข้ามาตอนไหนเพราะตอนนี้ชาวบ้านส่วนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ก็คือไม่มีไฟฟ้าใช้ คือมีความต้องการอย่างมากเลยครับกับพลังงานแสงอาทิตย์เพราะว่าแสงสว่างเพราะตอนนี้ในคตช.ของเรามันพอตอนกลางค่ำกลางคืนมันไม่มีแสงสว่างโจร เยอะครับตอนนี้เยอะท่อประปาบ้านถูกงัดอะไรหลายอย่างครับหลายอย่างเพราะว่าเราไม่มีแสงสว่าง คือพอตอนกลางคืนมันจะมืดหมดแต่โซนนี้ครับ